สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูน้องปูค่ะ
อาผมปอมนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆจิตอาสาแล้วก็ผู้ติดตามของสำนักสงฆ์เขาพระครูทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมารายงานความคืบหน้าของการสร้างอาคารเรียนอนุบาลโรงเรียนบ้านคลองปิง ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างวันนี้รอบนี้ได้งานอะไรบ้างทำอะไรไป
แล้วก็ได้ฉาบนะคะ ฉาบได้ประมาณสี่แผงแล้วค่ะ แล้วก็มีก่อเพิ่มตรงนี้นิดหน่อย
อ่าเป็นห้องน้ำใช่ไหมส่วนหนึ่งครับ
และอาทิตย์หน้าเราก็จะมาทาสี แล้วปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำ แล้วก็พื้นส่วนอาคารเนี่ยค่ะ จะน่าจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
อืมแล้วคิดว่าเราจะแล้วเสร็จส่งมอบอาคารได้ช่วงไหน
ต้นเดือนกรกฎาค่ะ ของเรายังเหลืออยู่ มีจัดสวน แล้วก็มีตกแต่ง ตกแต่งอาคารให้น้องๆ
เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับใครที่คิดว่าจะมาอยากมาก็รีบๆตัดสินใจนะครับมันเหลือเวลาน้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเสร็จกันแล้วอยากจะฝากเอาเป็นว่าอยากจะตอบคำถามใครหลายๆคนที่ถามว่ามาแล้วได้อะไรมาทำเงี้ยได้ค่าตอบแทนอะไรได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนผมจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังหรอกครับว่าจะได้อะไรตอบแทนแค่เราทำแล้วสุขใจอ่ะไม่มีเราไม่เบียดเบียนใครอ่ะมันก็น่าจะเป็นคำตอบที่เพียงพอนะครับก็ใครอยากสุขใจรีบๆครับเหลือไม่นานแล้วครับน่าจะไม่เกินกลางเดือนหน้าเสร็จเรียบร้อยแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ